อันนี้น้องซาร่า
ชื่อซาร่า ซาร่า โอ้โหดูสี
สุดยอดนะครับ
ดูหนังครับหนังหนามากนี่นะครับน้องดาวนินดาวนิน
น้องดาวนิน
มาลูกมา สวยมากนะครับสีเข้มสุดๆเลย
แสนรู้เลยครับมาก
เชื่องด้วยนะครับโอ้โหดูเนื้อหนัง
หางครับ
ดูโคนหางครับพี่น้อง
ว่าหน่วยอย่างโค้งหางแกงครับ
นี่ วัวกี่เดือนนะเนี่ย
6 เดือนกว่าครับ
วัว 6 เดือนกว่านะครับโคนหางนี่ไม่มิดแล้วนะครับ ดาวนินลูก นี่วัวเงินแสนชัดๆนะครับนี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์พีทบ้านสวนนะครับกับ Pirada Channel สถานีเกษตรออนไลน์นะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ ณัฐพลฟาร์มนะครับอยู่บ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งนางโอกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ เป็นฟาร์มที่ เลี้ยงโคบรามันนะครับเป็นลูกผสมมุ่งเน้นการพัฒนาพันธุ์นะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เป็นยังไงเนาะวันนี้ <laughs> เรามาอยู่ที่ณัฐพลฟาร์มนะครับเป็นฟาร์ม วัวบรามันนะครับ เป็นลูกผสมโอ้โหแต่ว่าสวยงามมากนะครับ นะ ยัง ขออนุญาต เล่าประวัตินิดนึงครับเป็นยังไงครับการเริ่มเลี้ยง ฟาร์ม
ครับก็เลี้ยงมาได้จะ2 ปีแล้วครับผม
ครับผม
ตอนแรกก็เลี้ยงมีเลือดร้อยผสมนำแหน่เลือดผสมแล้วก็พวกหูยาวครับลูกไอ้ งัวบ้านแหน่จั่งซี้ล่ะครับ
ครับ
เลี้ยงอยากพัฒนาให้เป็นสายพันธุ์ที่ดีขึ้นงามขึ้นครับ
ครับผม
ก็เลยเลี้ยงเป็นแบบลูกผสม สายเลือดสูงขึ้นมาจักหน่อยหนึ่งครับแล้วก็มีการจด F
ครับมีการพัฒนาพันธุ์แล้วก็จด
บีเบอร์ ครับพัฒนาพันธุ์แล้วก็ครับบีดลูกออกมาให้งามๆครับ
ทำทะเบียนประวัติ
แม่นครับ
อ๋อครับผม
จด F ไว้
เป็นยังไงครับตอนนี้พัฒนาถึง F ไหนนะครับ
ถึง F1 แล้วครับ F2 ขายไปแล้วครับ
อ๋อมี F1 F2
ครับ ตอนนี้ก็มันพัฒนาไป
อ่า
F1 แล้วครับ
ครับ
ก็มีฝันว่าจะเป็นพัฒนาอวด F5 เป็นเลือดร้อยของเจ้าของเองนี่แหละครับ
อ๋อครับผม
<laughs> จะ อีกหลายปีครับ
ครับผมเริ่มเลี้ยงมานานแล้วยังครับ
อันนี้ก็คัดแม่บล็อกเข้ามาไว้ครับ จะเกือบ2 ปีแล้วครับ2 ปี
ประมาณ
ครับประมาณ2 ปีครับ
2 ปี
ครับ
แต่เป็นฟาร์มที่ดูแล้วก็ ค่อนข้าง มีเขาเรียกอะไรนะมีหลักวิชาการมีการพัฒนาพันธุ์แล้วก็ ในเรื่องของ โรงเรือนอะไรต่างๆนะครับก็เป็นโรงเรือนมาตรฐานเนาะใช้เหล็กใช้อะไรที่
ครับโครงเหล็กครับ เริ่มแรกก็เป็นแค่โครงไอ้ไม้ยูคาธรรมดานี่ล่ะครับก็ค่อยๆเฮ็ดไป
ครับผม
ต่อเติมขึ้นมาทีละฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้จั่งซี้ล่ะครับค่อยๆต่อเติมอีกครับ
ครับผม อย่างพวกรางอาหารก็มีการแบ่งล็อก
ครับนี่เป็นหญ้าเป็นเฟียง
เป็น รางหญ้ารางอาหาร
ครับมื้อเช้าเขากินอาหารแล้ว ตอนสายก็กินฟางแล้วก็จักหน่อยก็สิได้กินหญ้าครับเพิ่นกำลังไปตัดหญ้าอยู่ครับ
เท่าที่ดูเห็นสังเกตนี่เป็นวัวแดงทั้งหมดเลย
วัวแดงไหมครับ
ชอบวัวแดงใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อ คุณณัฐพลนี่เป็นคนพื้นเพที่นี่เลยใช่ไหมครับ
บ่ครับเป็นคนร้อยเอ็ดครับแต่มาแฟนนั่นบ้านแฟนครับ
อ๋อเป็นคนร้อยเอ็ดแล้วอ๋อมาแต่งงานอยู่ที่นี่
<laughs>
นะครับ อืม
ตัวนี้ก็ผสมแล้วครับ
อ๋อ
ผ่านรอบหนึ่งแล้ว รออีกรอบหนึ่งจะตรวจอัลตราซาวด์ครับ
ครับผมมีการ ตีเบอร์มีอะไรไหมฮะ
ตัวนี้บ่ได้ตีครับเพราะเขาเป็นแม่บอกครับ แม่บอกตัวนี้ได้มาก่อนตีเบอร์ต้องตีตั้งแต่น้อยๆครับ6-7 เดือนจั่งซี้ล่ะครับ
อ๋อแสดงว่าตัวนี้ก็คือว่า
ครับ ลูกเขาออกมาก็เป็น F1 ได้เหมือนเดิมครับ
อ๋อหมายถึงว่าลูกถึงจะได้ F1 แต่ตัวนี้ยังไม่จด
ครับ ครับ
อ๋อครับผม
ตัวนี้เป็นแม่บอกไปครับตอนนี้ก็จดแล้วครับส่งจดแล้วรอใบ
สวย อืม อันนี้คือลูกฟาร์มใช่ไหมครับลูกที่เกิดที่ฟาร์ม
ไม่ใช่ครับผมแต่ว่าเอามาตั้งแต่เด็กๆครับ
อ๋อ
เบอร์เขาจะอยู่ฝั่งขวาครับ
เป็นแบรนด์ตัวอะไรบ้างครับ
TNL ครับ
TNL
NL ครับ
นะครับ
ฟาร์มยโสธร
อืม
ตัว T ตัว N ตัว
T
L ครับ
TN ณัฐพลเนาะ
<laughs> ที่ชื่อ3คนครับตะนะครับณัฐพลคนนั้นครับ
อ่า
น้องคนนั้นครับ
อ๋อครับ
N กับเล็ก เอ้ย N กับนุช L นี่ครับ3คน
อ๋อแม่บ้านชื่อนุช
<laughs> ตัวย่อ3คนครับ
อ๋อเป็นที่มาของ
TNL <laughs>
TNL นะครับ ดูลักษณะการจัดการฟาร์มนะครับก็
อันนี้ก็ของมันจืดอยู่ครับหน้าฝน
ครับผมก็เป็นปกติเนาะอาจจะมี แมลงมีอะไรบ้างธรรมดานะครับสวยงามมากนะครับ
อันนี้ผสมแล้วก็รอผ่านรอบครับก็รุ่นลูกเขาอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกครับ อันนี้ท้องแล้วครับ
โอ้เน้นวัวแดงสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ ตอนนี้ท้อง CY 096ครับได้ประมาณจะ4
อืม
เดือนแล้วครับ
ที่เอามาผสมส่วนมากนี่เราใช้การผสมเทียม
ทำเทียมเบิดเลยครับผม
อืม พ่อพันธุ์ที่เอามาผสมส่วนมากก็จะ
สมัยเป็นพวก CY พวก SK 520นี่แหละครับพวก KF31 พวกพ่อพันธุ์ดังๆนี่แหละครับพ่อนอกแน่ก็มีครับ
ครับ
น้ำเชื้อน้ำเขาแน่ก็มีครับ
แต่ตอนนี้น้ำเชื้อน้ำเข้าที่เป็นพ่อนอก
ครับ
ก็มีเนาะเยอะบ้านเราเยอะมากเลยนะ
มีครับมีเยอะเลยครับตัวนี้ครับ
แล้วก็พันธุกรรมนี่ระดับโลกทั้งนั้นเลยนะครับดีๆทั้งนั้นเลย
ดีครับ นี่ก็เป็นลูกสาว CY ครับ
ลูก CY
ครับ CY 096แม่เขาตัวนี้ครับ
096 โอ้สี
แม่เขาท้องแล้วครับ แม่เขา
นี่ลูกกี่เดือนนะฮะ
ประมาณ6 เดือนครับ
โอ้สีจัดจ้านมากนะครับดูนะครับเป็นสีปลอดแล้วก็ หนังหนา
ครับ แม่เขาท้อง
นะ
KF68
อ๋อแม่ก็ท้องแล้วด้วย
ท้องแล้วครับ ยังไม่ได้แยกนมนะครับ แค่เอาออกไปเล่นเฉยๆครับ
ถ้าอย่างนี้ก็ สามารถจด
จด F1 F2 ได้เลยครับ
F2 อันนี้ลูก
ครับผม
ตัวเมียด้วยใช่ไหมครับ
ตัวเมียครับ อยู่นี่มีตัวเมียเหมือนครับ
โอ้ อ๋
<laughs> บ่มีงัวผู้เลยครับ
อ สวยงามมากนะครับ
อันนี้น้องซาร่า
ชื่อซาร่า
ครับ
ซาร่า สวยงามมากนะครับ
สีดี แข้งขาดีครับ
สีปอดสีเข้ม นะแดงเข้มเลยนะครับ คงจะรักมากแล้วคงไม่เปิดราคาใช่ไหม
<laughs> ครับตัวนี้บ่มีงัวเปิดราคาครับ
ยัง ต่อยอดก่อน
ครับ ขอเก็บกบเลี้ยงก่อนนะครับเป็นแม่บอกก่อน ตัวนี้กับน้องยูโรครับ
โอ้เชื่อง
ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์เจ้าของครับ
ชื่อ
น้องยูโรครับ
อะไรนะฮะ ยูโร
ครับ ตีเบอร์รอส่งจดแล้วครับ รอใบครับ
อันนี้
F1 เหมือนกันครับ
F1 นะฮะ
เป็นลูกสาว CY กันครับ
ลูกสาว CY 0นี่นะครับ
096 ครับ
TNL เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ครับ อันนี้เบอร์13ครับ รันตามโตครับ เงินเดือนทยอยเข้ามาแล้ว
อ๋ออยากเข้ากล้องอยากเข้ากล้อง
ก็จะปล่อยเดินแปลงน้ำครับ
นี่นะครับสวยงามมาก เบอร์13 เป็นแบรนด์ของ
เบอร์ 13 ครับ
TNL นะฮะ
ครับ
ลูก CY 069 096 โอเคครับโอเค
096 ครับ
นี่ตัวนี้สวยนะครับเป็น F1 นะครับ
เป็นวัว F1 ครับ ครับผม
อายุตอนนี้ประมาณกี่เดือนนะครับ
12 เดือนแล้วครับ
ประมาณ1 ปีนะโอ้สูง
ครับผม เป็นสัตว์แล้วนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้ผสมมันหรอกครับ
โอ้แสดงว่าสมบูรณ์มาก
นะสมบูรณ์ครับ สมบูรณ์แข็ง
ทีนี้ในการดูแลในแต่ละวันเนี่ยเรามีโปรแกรมหรือมี
ครับ
ตารางให้เขายังไงบ้างฮะตอนนี้ช่วย
ก็ตื่นเช้ามา
ครับ
อาหารนี่เขาจะ ใส่อาหารอันนี้นะครับ มีลำ ผสมให้คลุก แล้วก็มีพวกแร่ธาตุนะครับ เป็นผงคลุกตอนเช้าประมาณ 7-8 โมงนะครับกะเกียเนี่ยครับ ก็จะใส่ถาดอันนี้แหละโตหนึ่งตกประมาณ2 โลถึง3 โลครับ ตอนเช้า
หมายถึงว่ามีอาหารเม็ดผสม
ครับ กับลำครับ
กับรำละเอียด
แล้วก็พวกแร่ธาตุผงครับ
แล้ว
พวกพรีมิกของนี่ครับผม
อ๋อพรีมิกนะครับอันนี้ก็จะ
ครับ
ให้ทุกวัน
ทุกวันครับ ตอนเช้าครับ
ตอนเช้า นะครับจากนั้นยังไงต่อฮะ
ตอนสายมาก็จะกินฟางจักหน่อยครับ
อ๋อจะให้กินฟางแห้ง
ครับแล้วก็นี่หญ้าก็จะมาแล้วครับ
ครับผม
แล้วตอนเย็นก็ประมาณ 4-5 โมงก็ หญ้าสด
หญ้าสดนี้เราตอนเช้าภาคเช้าเราจะให้ประมาณกี่โมงฮะ
ก็หลังจากให้อาหารเสร็จครับ
ประมาณสัก
ประมาณ9 โมง 10 โมงนะครับ
อ๋อ อันนี้นี่คือผมอยู่ที่นี่ก็คือ ประมาณสัก 10:30 ตอนนี้ก็คือให้อาห
ครับนี่ครับกำลังจะมาแล้วครับอาหารเสร็จแล้วครับนี่ตอนนี้รอหญ้าอย่างเดียวครับ
ารเสร็จแล้วนะครับอ๋อ
ส่วนฟางนี่จะติดห้างไว้ตลอดครับ
รอหญ้าสดนะครับ
ตอนเย็นนี่ก็จะเป็นหญ้าแบบอัดเต็มเลยครับ
ครับผม
ให้เขากินเต็มที่
ครับ
กับฟางครับฟางนี่บ่ให้ขาดห้างเลยครับ
อ๋อ
ฟางกับน้ำ
ฟางนี้ยังไงก็ standby
ครับเขาจะกินอยู่ตลอดจังซี่แหละครับ
อ๋อครับผม
อาหารนี่อย่าให้ขาดมื้อละ2โล3โลครับแต่ว่าท้องสิมันก็ประมาณ3โล4โลครับเพราะเขาต้องการ สารอาหารหลายครับจะไปเบรกตอนที่เขาท้องได้8เดือนครับ
อ๋อเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเขาจะคลอดยากครับ มันจะเป็นปัญหาในการคลอดลูกครับ ให้เขากินแต่ฟางกับหญ้าครับ
หมายถึงว่าอาหารนี่จะไปลดช่วงเดือนที่ 8ไปหาเดือนที่9
จะคลอดครับ ครับผมเป็นคลอดครับผมงดเลยครับ
จนคลอดอ๋อ อ๋อครับ
เพราะว่ามันจะทำให้มีผลต่อการคลอดครับ ลูกตัวใหญ่มันก็ออกยากครับเพราะว่ามันเริ่มลงลูกครับ 7-8 เดือนไปมันลงลูกครับ
ครับผมนี่น้องอะไร
<laughs> อันนี้น้องดาวนินครับ
ดาวนินโอ้โหนินจริงๆครับ
ลูกสาวอันดามันครับ สีสุดยอดเลยครับมันแม่เขาตัวนั้นครับตัวที่2
อ๋อล็อกที่ 2 อันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
แม่เขาครับ ประมาณ5เดือน6เดือนเนี่ยแหละครับแม่เขาผสมแล้ว
5-6เดือนดูครับดูหนังครับจับดูหน่อยครับ
ครับ ลูกดีบี
จับดูหน่อยครับ
1/201ครับอันดามัน
เป็นวัวนอก
ว่านอกของเสียตัวครับ
โอ
ว่านอก้เพนน้ำเขามา
โหดูสี
สุดยอดเลยครับ
ดูหนังครับหนังหนามาก โครงสร้างดีมากนะครับสวยนะครับ
ลูกสาวอันดามันครับ
Black Pigment จัดๆเลยนะครับตัวนี้
ตัวนี้ยังไม่ได้ตีเบอร์ส่งจดครับรออายุ จัก7เดือน8เดือนครับ
ขุดเขาเรียบร้อย
จุดเขาเรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้ที่ใช้ การผสมเทียม
ครับ
ขุดเขานี่ทำเองวะฮะหรือ
พวกเขา มีหมอครับมีหมอมาเฮ็ดให้ครับ ครับ
อ๋อ มีหมออยู่ที่ยโสหรือเปล่าฮะ
ครับหมอยโสนะครับหมอแม็กโยปาติวครับแล้วก็
อ๋อหมอแม็กอยู่
หมอหลายคนครับ
ปาติ้ว
หมอต้นละเอ็ดแน่ก็มาเฮ็ดให้ครับ
อ๋อแล้วแต่จังหวะสะดวกเนาะ
แล้วแต่จังหวะเพิ่นว่างบ่ได้ว่างอันนี้ครับ งั้นก่อนผสมเทียมนี่ถ้าหมอบ่ว่างนี่มันกับผมเอง ครับผมก็เป็น
เรามีถังไหม
มีครับทางเก็บน้ำเชื้อมีอุปกรณ์ทุกอย่างครับ
อ๋อมีถังเก็บน้ำเชื้อของ อ๋อ
ฉีดยาบำรุงก็ฉีดเองครับ
อ๋อครับผม
ยาบำรุงถ่ายพยาธิ จัดระบบจัดการนี่ยังจะเฮ็ดเองเบิดครับ
ตอนนี้วัวทั้งหมด
ประมาณ
ในฟาร์มของเรามีประมาณกี่ตัวครับ
18-19 โตครับ
18 19 ตัว
ครับ
ตัวนี้ขังไว้ใช่ไหมฮะน้
อันนี้ก็ <laughs> น้องวินนี่ครับ
องวินนี่ครับดู
ลูกสาว CY
ลูกสาว CY 096อีกแล้ว
ครับ อายุ8เดือนครับ
สวยงามมากนะครับ
รอตีเบอร์ส่งจดเหมือนกันครับ
ทำไมไม่มีตัวผู้เลยวัวฟาร์มนี้
ห้าว <laughs> ว่ามีตัวผู้ครับ
<laughs> หรือขายฮะมีบ้างแต่ขายใช่ไหม
มีสอง เลี้ยงมานี่เป็นลูกคอกออกมามีตัวผู้แค่ตัวเดียวครับแล้วก็ขายไปแล้วครับ
มีตัวผู้ตัวเดียว
ครับ
โอ้โห
มันอยู่ครับ <laughs> แล้วสมัครเขาใส่เสื้อแยกเพศน้ำ
อ๋อใช้น้ำเชื้อแยกเพศ
ครับ แน่ หวงโลก
ห่วงลูก
น้องวินนี่8 เดือน
วินนี่แล้วช่วงเวลาที่เราปล่อยแปลงนี่
ครับนี่ก็ปล่อยเขากินเต็มที่ครับ
หมายถึงว่า
ครับ
เปิดให้กินทั้งวันหรือเป็นช่วงๆครับ
ครับ เต็มที่ครับประมาณ 3-4 โมงค่อยจะให้เขาคอกหรือเขาเมื่อยเขาก็จะมานอนของเขาเองครับเขาก็จะมานอนอยู่ตรงนี้แหละครับนี่ก็คือปล่อยเขาอิสระ
โอ
เลย้
สวยงามมากนะครับนี่คือบริเวณ
ครับนี่กำลังตัดหญ้าให้
พื้นที่ตรงนี้ที่
พวกในคอก มันอยากจืดเนี่ยนะครับ
สำหรับปล่อยให้เขาเดินแปลงนี้ประมาณ
ครับ ฝั่งนี่ประมาณ
น่า
4-5 ไร่ครับ
ประมาณ4 ไร่
5 ไร่ได้ครับเพราะหมดพื้นที่นี่12
4 ฮะ 4
ไร่ครับ
โอ้ครับผม
แปลงปลูกหญ้านี่จะเป็นประมาณ8 ไร่ ตรงฝั่งนี่จะเป็นโรงเรือนกับ
ครับ
นี่แหละครับที่อาศัยครับ แปลงหญ้าก็รอขยายแปลงมาอีกครับตอนนี้แพงกว่าละ
ครับผม
นี่ก็เป็น
โอ้
น้องมะขาม ลูกสาว CY
มะขามมะขามมะขามมาลูกมา
สวยมากครับตัวนี้
ลูกของตัวไหนเนาะ
CY 096ครับ
โอ้ฟาร์มนี้เน้น CY อย่างเดียว
<laughs>
สวยมากนะครับ
มันอยากอันนี้เนี่ยครับ
แผลยังไม่หายดีเท่าไหร่ใช่ไหมขุดเขา
ครับ ตัวนี้เพิ่งขุดครับเพิ่งขุดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
โอ้แสดงว่าตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ครับ10 เดือนแล้วครับ
10 เดือน
นี่ครับเขาก็จะอยู่ของเขาจังซี่แหละครับธรรมชาติ ปล่อยไป
น่าจะเป็นแม่บล็อกเนาะตัวนี้
ครับตัวนี้แม่บอครับรอทำท้องครับลูกเขาขายไปแล้วครับ
อ๋อครับ
เพิ่นมาแบ่งลูกไปแล้วครับเหลือแต่แม่
ราคาเป็นยังไงครับ
ราคาตัวนี้สูงครับ
อยู่
จนบ่กล้าขายแล้วครับ
ประ มาณ ที่เป็น F1 ที่เป็น
แสนขึ้นครับผม
F1 นี่คือ 100,000 บาทโอ้โห
ครับ แสนขึ้นครับตามราคาความงาม
วัวเงินแสนทั้งนั้นเลยนะครับ
ผมบ่กล้าขายเพราะว่าขายไปแล้วยันซื้อกลับขึ้นมาแพงกว่าเก่าอย่างนี้แหละครับ
อ๋อตอนนี้ก็คือว่า
เราก็ พัฒนาดีกว่า
เน้นเก็บก่อนนะครับ
ครับ ครับเก็บแล้วเพราะเขาไม่อยู่แล้วเขาก็เก็บไว้ เพื่อจะทำทองเพื่อเขาจะเป็นสาย F2 ต่อไปพัฒนาขึ้นมาอีก
ผมดู YouTube เกี่ยวกับพวก ไปดูราคา
หกแน่นะครับ
วัวตามตลาดนัดนะ
ครับ
โอ้โห
ราคาสูงครับ
คู่หนึ่งนี่
เป็นแสนครับ
แสนขึ้นทั้งนั้นเลยนะ
ครับ 200,000 300,000 ก็มีครับ
เนี่ย เสียงหวางอ่ะ
ครับ
100,000 200,000 ก็มีโอ้โห
ครับ ตามความงามครับตามสายพันธุ์เขา
ครับผม
นี่พวกนี้ก็เป็นอนาคตจะเป็นแม่บล็อกให้เขาได้ครับเพราะเขาเป็นวัว
ครับผม
F แล้วลูกเขาก็เป็น X2
ครับผม
มันก็พัฒนาไปได้อีกครับนี่เขาก็ปล่อยเขาเขาก็ไปของเขาอย่างนี้แหละครับเขาก็มีหนามบักจับปิดไว้
โอ้ยชอบน้องอะไรนะเมื่อกี้
น้องดาวนินครับ
ดาวนินโอ้โหดาวนินเป็นดาวจริงๆเลยนะครับ
ครับตัวที่ 2 นี่น้องดอกอ้อ
ดอกอ้อ
ครับตัวที่3นี่น้องมะนาวครับ
โอ้จำชื่อได้ทุกตัว
ครับ นี่น้องตุ๊กกี้หันหลังอยู่นี่ครับ
ตุ๊กกี้
อันนี้ฟ้าใส อันนั้นน้องกระรอกครับพูดไปถึงนู่นครับอายุไล่ๆกันครับ7-8
น่าจะไล่ๆกันเนาะ
เดือนประมาณนี้
อ๋อสวย
น้องเล็กสุดก็น้อง ตุ๊กกี้นี่แหละครับประมาณ6 เดือน7
ตุ๊กกี้
เดือนนี่แหละครับ F1 ครับจดหมดแล้ว
อ๋อ ฟาร์มนี้อยู่ที่บ้าน
น้องไม่ตายครับ
หนองไม้ตายนะครับตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ
ครับ ครับ ว่างๆมาผ่านมากับมาเยี่ยมมาชมมาเล่นน้ำกันได้ครับ
แวะมาเยี่ยมมาชมมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้เนาะ
ครับ มาครับ
คนรักวัวด้วยกันเนาะ
<laughs>
นี่นะครับพื้นที่ก็
ดาวนิลจะสีดีกว่าหมู่ <laughs> ครับ
สวยงามมากนะครับมี
นี่ก็เป็นแปลงหญ้าแพงโกลาอยู่พู้นครับ
เดี๋ยวเราค่อยไปเดี๋ยวดูพื้นที่นะครับเป็นรั้วคาวบอย
ครับ อันนี้เป็นโรงฟางครับผม ครับรถคาวบอยก็หล่อกันเองครับ
นะครับสวยงามมาก นะครับอ๋อรอเองด้วย
หล่อกันเองครับ ซื้อแบบมาหล่อกันเอง
อ๋อ
กับคนเฮ็ดนำกันนี่แหละครับ
ว่างๆก็ทำเพิ่มไปเรื่อยๆ
ครับแม่นครับ ได้มื้อละช่องสองช่องครับ
เดี๋ยวเราไปดู แปลงหญ้าที่เป็นแปลงหญ้าแพงโกล่าแล้วก็มีการตัด
ครับ ครับ ตัดแล้วครับ ตัดเป็นตอที่3แล้วครับ
นี่นะครับน้องดาวนินดาวนิน
<chuckles> น้องดาวนิล
มาลูกมา สวยมากนะครับ <laughs> สีเข้มสุดๆเลย
แสนรู้เลยครับ มักแฮงเลย
เชื่องด้วยนะครับ โอ้โหดูเนื้อหนังดูโคนหางครับพี่น้อง
กกหางครับ งัวน้อยอิหยังโครงหางบักใหญ่ครับ
นี่ วัวกี่เดือนนะเนี่ย
6 เดือนกว่าครับ
วัว 6 เดือนกว่านะครับโคนหางนี่ไม่มิดแล้วนะครับ ดาวนินลูก นี่วัวเงินแสนชัดๆนะครับนี่ สวยงามมากนะครับหนังนี่ย่น
แพงครับตัวนี้แพง ย่น อนาคตไกลครับงัวตัวนี้
นี่ หนังดูครับจับหน่อยนะลูก
<chuckles>
น่ารักจังเลยลูก
แข้งขาดีครับ ย่นดี
ครับผม
น้ำไต้สวย
นี่นะครับคนรักวัวนะครับ
แสนรู้ด้วยครับ
จะเห็นถึงความ ผูกพันนะครับ นี่ถ้ารักวัวจริงเขาไม่อยากขายเลยเนาะ
ครับ <chuckles> ขายไปก็คิดฮอดครับเสียดาย
<laughs> ขายแต่ละทีนี่โอ้โหน้ำตาตกนะ
ครับ
เอาขึ้นรถบางคนนี่
ยิ่งเห็นตอนคลอดกับเรานี่แฮ่ง
เอาขึ้นรถนี่ แทบจะคืนเงินนะ
ครับ
<laughs> เลี้ยงแล้วผูกพัน
แต่เราก็ต้องมีตัวที่ขายนำครับ เพื่อที่จะใช้เป็นหมุนเวียนในฟาร์มเราจั่งซี้ครับ
ใช่ครับแล้วก็มาหมุนเวียนในฟาร์มเนาะ โอเคเราไปดูแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ